สวัสดีครับทุกคนกลับพบกับแบบกุ้งนะครับ Kunginter Talk นะครับผมวันนี้จะมาทำคลิปรีวิวนะฮะเจาะจงไปเลยกับสินค้าที่กุ้งเคยแนะนำไปแล้วนะฮะในคลิปที่ชื่อว่าถูกและดีตอนที่สามนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะเป็นมีทั้งสบู่เหลวอาบน้ำมีทั้งเจลล้างหน้าแล้วก็มีทั้งมาสก์พอกหน้ามาสก์แบบแผ่นที่ใช้มาสก์หน้านั่นนะฮะซึ่งก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลยว่าซื้อที่ไหนนะขอโทษทีลืมบอกไปนะฮะก็คือจะเป็นยี่ห้อ My Beauty Diary นะฮะมาสที่นำเข้ามานะฮะจากรู้สึกจะผลิตในไต้หวันนะฮะเป็นของไต้หวันซึ่งก็ไต้หวันนี่ก็ขายดีกันไปแบบโด่งดังมากมายอยู่แล้วนะฮะเมืองไทยก็นำเข้ามาขายนะครับผมก็มีบริษัทคนไทยนำเข้ามาขายเขาจะวางขายอยู่ที่หนึ่งวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศนะฮะก็ไปหาได้ตามวัตสันเลยนะฮะเราก็จะมีที่พาซาเดวานิลานะฮะแล้วก็จะมีที่นายคอสเมติกก็จะเป็นร้านค้าที่ จะมีสาขาต่างๆนะครับลอง Google ดูได้แต่ชื่อร้านก็ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีซูรุฮะนะฮะที่อยู่ตรงอะไรนะดิจิตอลเกตเวย์เนี่ยนะฮะแล้วก็สุขุมวิทสามสิบเก้าอะไรเนี่ยฮะประมาณนั้นก็ลองหาดูได้แต่ว่าวัตสันหาซื้อง่ายสุดแล้วนะฮะลองดูได้แล้ววันนี้ก็จะมาเจาะจงว่ามีคุณสมบัติยังไงนะเพราะพูดในคลิปนั้นไม่ได้มันจะยาวเกินไปนะฮะก็พูดในคลิปนี้แล้วกันว่ามีกี่สูตรสูตรไหนดีสูตรไหนผสมอะไรอย่างเงี้ยนะเล่าให้ฟังกันเนาะโอเคครับรู้สึกว่านะฮะ My Beauty Diary เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบ สิบสูตรเลยสิบหก สิบเจ็ดสูตรได้นะฮะซึ่งอันนี้คือในเมืองนอกในเมืองไทยเขาก็จะเหมือนแบบคัดเลือกตัวที่แบบเด็ดๆหรือว่าสูตรที่แบบเจ๋งๆนะฮะเข้ามาเป็นแบบ best seller อะไรเงี้ยเอาเข้ามาขายก็ที่เห็นอยู่นะก็มีมีประมาณเจ็ดสูตรหรือแปดสูตรนี่แหละกุ้งไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเห็นล่าสุดก็มีสูตรใหม่เข้ามาอีกคาเวียร์ไข่ปลาคาเวียร์ซึ่งกุ้งก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันแต่ที่เคยลองแล้วก็จะเป็นทั้งหมดเจ็ดสูตรนี้ฮะ นี่ตามนี้เลยให้ดูทีละสูตรนะฮะเอาสูตรที่ชอบมากที่สุดก่อนแล้วกันที่เคยรีวิวไปแล้วนะฮะรอบหนึ่งก็คือตัว แอปเปิล นะฮะตัวมาสแอปเปิลก็สีนี้สีเขียวๆส่วนผสมของเขานะครับก็จะเป็นเหมือนกันทุกตัวคือจะเป็นตัวที่เติมน้ำหรือว่ากักเก็บน้ำให้ผิวใช้แล้วมันเหมือนกับ boost ผิวหรือว่าฟื้นฟูแบบเร่งด่วนจะไปงานแต่งงานบวชงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเราต้องใช้หน้าหรือว่าต้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยต้องการฟื้นฟูผิวด่วนๆหรือว่าเมื่อวานไปเล่นทะเลมาไปตากแดดมาหน้าโทรมหน้าดำหน้าขาดน้ำลอกเป็นขุยอะไรเงี้ยก็จัดไปเลยนะฮะเปิบเปิบแกะออกมานะฮะแล้วก็มาสไปเลยข้อดีข้อแรกที่กุ้งเห็นนะฮะหรือว่ารู้สึกได้คือหนึ่งแผ่นมันโอบกระชับแบบฟิตกับหน้านะฮะเคยใช้มาสแบบทิชชู่มาสมาตั้งนานแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยกานิเย่ออกมาแรกๆเลยนะฮะก็รู้สึกว่ามันจะไม่กระชับเท่าไหร่มันจะเป็นย่นๆอะไรเงี้ยนะฮะมันมันย่นๆอ่ะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะแต่พอล่าสุดเนี่ยมาลองใช้ยี่ห้อนี้ปุ๊บเฮ้ยมันเป็นแบบเหมือนแบบ มัน flexible มันเรียกอะไรนะมันยืดหยุ่นได้มันแบบครอบคลุมหน้าได้ดีนะฮะไม่ย่นแล้วก็แบบขึ้นรูปให้ดูนะที่ลงไว้ใน Facebook ที่เคยรีวิวไว้นะฮะมันก็จะแบบรู้ป่ะมันฟิตกับรูปหน้าดีนะครับโอเค แล้วก็สูตรที่ชอบสูตรแอปเปิลเนี่ยก็คือว่ามันจะมีสารสกัดจากแอปเปิลเป็นโพลีฟีนอลนะฮะซึ่งมันก็จะมีกรดบางอย่างที่ช่วยในการแบบผลัดผิวให้แบบผิวใสแล้วก็พอผิวผลัดตัวดีเนี่ยนะฮะรูขุมขนมันก็จะดูเล็กลงดูแบบผิวดูเรียบดูเนียนขึ้นนะฮะตัวนี้คือจุดที่ชอบเพราะเป็นคนหน้ามันแล้วก็รูขุมขนใหญ่รูขุมขนกว้างนะฮะเวลาทาแป้งทาอะไรเงี้ยมันก็จะแบบระหว่างวันมันก็จะมันแล้วก็เป็นแบบเห็นรูชัดก็เลยชอบเพราะว่ามันช่วยเรื่องรูขุมขนนะครับแล้วก็ถัดไปได้ลองใช้เรื่อยๆก็จะเป็นสูตรที่สองที่ได้ลองใช้ก็คือดอกกุหลาบนะเป็น Bulgarian อ่า white rose หรือว่าดอกกุหลาบสีขาวของ Bulgarian เนี่ยนะฮะคุณสมบัติของกุหลาบเนี่ยนะฮะอย่างที่แบบหลายยี่ห้อใช้เนอะลังคงลังโคมอะไรเงี้ยก็สกัดก็คือดอกกุหลาบจะมีสารพวก antioxidant เยอะนะฮะมีพวกวิตามินอะไรเงี้ยซึ่งก็มันจะช่วยในการแบบเน้นแบบปลอบประโลมผิวให้ผิวแบบเป็นคันหรือผิวที่แห้งลอกอะไรเงี้ยนะฮะก็ช่วยให้มันแบบระคายเคืองน้อยลงอะไรเงี้ยนะแล้วก็เป็น whitening ในตัวด้วยตัวนี้นะฮะกลิ่นก็กุหลาบมันอ่อนนะฮะอืมแต่ก็เรื่องรูขุมขนนะจะไม่ได้ช่วยช่วยอาจจะเป็นสูตรแอปเปิลนะที่ช่วยเรื่องรูขุมขนก็เลือกตามจุดประสงค์นะอันนั้นสองสูตรเนาะแล้วก็สูตรนี้ hyaluronic acid เนี่ยนะฮะ hyaluronic acid ไอ้เจ้าไฮยาเนี่ยฮะมันเป็นตัวที่แบบสารที่เรามีอยู่แล้วในร่างกายหรือว่าในผิวเราเนี่ยนะฮะมันจะเป็นสารที่อุ้มน้ำนะฮะได้มากกว่าน้ำหนักตัวของมันเนี่ยได้เป็นพันๆเท่าเลยนะฮะหมายถึงว่าไฮยาหนึ่งกรัมมันจะอุ้มน้ำได้แบบเป็นกิโลเลยนะฮะเป็นแบบพันกรัมเลยอย่างเงี้ยเป็นกิโลกิโลเลยซึ่งเขาเอามาแบบผสมลงในมาสหรือในเซรั่มในโลชั่นตบหน้าอะไรเงี้ยนะไฮยาเนี่ยก็ช่วยให้หน้าเราเนี่ยอมน้ำแล้วก็เก็บเก็บกักเก็บน้ำหน้าชุ่มชื่นหน้าเต่งตึงได้ดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะแต่เขาจะใช้เปอร์เซ็นต์ประมาณแบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะฮะก็ใช้แบบนิดหน่อยให้พอแบบชุ่มนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ใส่มาเยอะเป็นพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะฮะเขาเลยเน้นว่าไฮยาแล้วก็จะมีพวกกลีเซอรีนนะฮะน้ำว่านหางจระเข้อะโลเวล่า นะฮะแล้วก็จะมีพวกสาหร่ายพวกอะไรเงี้ยแบบคล้ายๆกันหมดทุกสูตรก็คือได้ส่วนเดียวกันหมดแต่ว่าเน้นกระชับรูขุมขนเน้นผิวขาวเน้นระคายเคืองลดลงเน้นอะไรเงี้ยก็เลือกตามที่ชอบนะฮะแล้วก็จะมีซากุระซากุระก็จะชื่อว่าไม่ได้ชื่อซากุระมาสนะชื่อ Japanese Cherry Blossom Mask นะฮะก็คือเป็นมาสหน้าที่ผสมดอกซากุระ Cherry Blossom แปลว่าแปลว่าซากุระนะจ๊ะไม่ใช่ผสมเชอร์รี่ลงไปอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะจ๊ะมันก็จะเน้นในเรื่องของซ่อมผิว restore แล้วก็ให้ผิว fresh ขึ้นมาใหม่นะฮะก็ refresh แล้วก็ restore ก็คือเน้นแบบเยียวยาผิวซ่อมแซมผิวอะไรเงี้ยฮะก็จะแบบเคลมในเรื่องนั้นนะฮะอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวอ่อนแอหน่อยนะฮะมาตัวที่สี่นะครับอันนี้ชอบมากนะฮะเป็นไวน์แดงใช้แล้วเมาเลยทีเดียว <laughs> ไม่ใช่คือเขาไม่ได้เอาไวน์แดงที่กินนะฮะเทลงไปในมาสเลยไม่ใช่นะเขาจะสกัดตัวที่เป็นสารออกฤทธิ์หรือว่า active ingredient เนี่ยนะฮะเช่นพวก resveratrol หรือว่าตัวที่เป็น โอ พี ซี อะไรเงี้ยนะฮะจะเป็นสาร antioxidant ที่อยู่ในองุ่นก็สกัดมามันก็จะถูกสกัดออกมาอยู่ในไวน์แล้วก็เอาไวน์นั้นมาสกัดอีกทีนึงแล้วก็มาใส่เน้นแบบ revital เน้นแบบให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยนะฮะแล้วก็เน้นแบบ anti aging นิดนึงนะฮะประมาณนั้นใครหน้าเหี่ยวหน้าย่นก็ลองไวน์แดงดูนะฮะแล้วก็อันนี้สำหรับใครที่อยากให้หน้าดู bright ขึ้นดูผ่องขึ้นเนี่ยเป็น whitening นะฮะก็ตัวนี้เลยชื่อว่า Arbutin Whitening Mask นะฮะลดความดำของผิวนะฮะให้ขาวขึ้นนั่นเองนะฮะก็ต้องใช้เป็นประจำนะครับไม่ใช่ใช้แผ่นเดียวแล้วก็แบบขาวเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะนั่นคือการเคลือบไว้แต่นี่จะเป็นการแบบช่วยจากข้างในนะฮะช่วยแบบให้มันผ่องมาจากข้างในเลยนะฮะล้างหน้าก็ยังผ่องอยู่อะไรเงี้ยนะก็ใช้กันแดดด้วยใช้อะไรด้วยก็จะได้ผลอย่างเต็มที่นะฮะก็ต้องใช้หลายๆแผ่นหน่อยสุดท้ายนะฮะอันนี้เป็น best seller ที่กุ้งไปแบบอ่านรีวิวในวานิลาในจีบันในอะไรเงี้ยฮะก็เว็บเมืองนอกด้วยเขาจะโหวตกันเป็นที่หนึ่งคือสูตรนี้นะฮะสูตรไข่มุกดำนะฮะ Black Pearl เนี่ยนะครับหอยดำ <laughs> คงเรียกมาสไข่มุกดำอีตัวไข่มุกเนี่ยนะฮะมันดียังไงมันดีตรงที่ว่าเมื่อเอาไปบดแล้วไข่มุกเอาไปบดละเอียดแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาเข้าห้องแลบเนี่ยจะพบว่ามันเต็มไปด้วยโปรตีนมันเต็มไปด้วยอะมิโนนะคือกรดอะมิโนเยอะมากจะเป็นกรดอะมิโนที่แบบมีประโยชน์กับผิวด้วยคือเอาไปผสมทำให้หน้าเราเนี่ยนะฮะริ้วรอยมันลดลงกระตุ้นคอลลาเจนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบซ่อมแซมผิวนะฮะซึ่งตรงนี้เขาเขียนว่าเป็น whitening ในตัวด้วยนะฮะแล้วก็บำรุงในตัวสรุปแล้ว whitening นะฮะก็จะมีตัวหอยดำหรือว่าไข่มุกดำด้วยนะฮะมาสหอยไข่มุกดำแต่ทำให้หน้าขาวนะฮะแล้วก็ arbutin สองสูตรที่ทำให้หน้าขาวนะฮะใครอยากที่จะเติมความชุ่มชื่นเติมน้ำนะฮะเน้นให้หน้าแบบอิ่มเอิบสดใสก็น่าจะเป็นในส่วนของไฮยานะฮะแล้วก็ ซากุระตัวนี้น่าจะช่วยในเรื่องของการแบบซ่อมแซมผิวแล้วก็เติมน้ำได้ดีนะฮะแล้วก็หน้าเหี่ยวแล้วหน้าย่นแล้วยับมากนะฮะไวน์แดงเลยจ้าแล้วก็ผิวมันผิววัยรุ่นนะฮะมีสิวอุดตันมีหลุมขนที่กว้างนะผิวหยาบแต่งหน้าไม่ติดทาแป้งไม่เนียนอะไรเงี้ยฮะผิวผลัดตัวช้าเนี่ยแอปเปิลเลยจ้านี่แนะนำมากเป็น my favorite นะฮะตอนที่สามถูกและดีลองไปดูคลิปนั้นได้นะครับว่าพูดก็เยอะเลยทีเดียวสุดยอดเลยตัวนี้ไม่มียี่ห้ออื่นทดแทนได้ตัวนี้ฮะแม้แต่พวก เอส เค ทู หรือแบรนด์เนมหรือเคาน์เตอร์แบรนด์เองก็ใช้แล้วยังไม่รู้สึกรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นเท่าไอ้ตัวนี้ Apple เนี่ยนะฮะโอเคก็ทราบหมดเลยเนาะทั้งเป็นของประเทศอะไรนะฮะไต้หวันซื้อที่ไหนวัตสันแล้วก็หลายๆร้านที่บอกไปนะฮะแล้วก็แต่ละตัวช่วยอะไรบ้างนะฮะเรามีปัญหาผิวยังไงเหมาะกับตัวไหนก็บอกไปแล้วเนาะโอเควันนี้ก็ bye bye แค่นี้นะฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
Take one step at a time. There's no need.